วิธีการดัดแหนบ
ดัดไปเลยก็คือแหนบมันอาจจะอาจจะตรง
อืม
หรือหรือโค้งเป็นบวกก็คือเอาแหนบไปดัดโค้ง
อืม
ดัดให้มันแอนกลับ
อืม
แทนที่เราจะจับกลับด้านไม่ควร
อ่า
เพราะว่าแหนบที่ถูกดัดไปแล้วอ่ะมันทำให้โครงสร้างของเหล็กข้างในอ่ะมันเปลี่ยน เพราะว่ากระบวนการผลิตอ่ะมันผ่านกระบวนการเผาชุบอบเพื่อให้แหนบมันเกิดการเป็นสปริงพอไปดัดปุ๊บโครงสร้างข้างในมันมันเสีย ถ้าเอาไปใช้อีกแหนบก็อาจจะหักได้วิ่งวิ่งไปแหนบหักขึ้นมาปุ๊บอาจจะเสียการทรงตัวรถพลิกคว่ำอะไรก็ได้
ชักแหนบออกบรรทุกไม่ดีเลยนิ่มมากออกย้วยเขาว่ามาแบบนี้
แน่นอนครับเพราะว่าพอพอชักแหนบออกปุ๊บมันก็จะความหนาอย่างแรกเลยความหนาก็จะลดลงพอลดลงปุ๊บมันก็จะไปเอฟเฟกต์กับความสูงรถก็คือสมมติแหนบตัวที่เอาออกหนาสิบความหนารวมของมันก็จะหายไปสิบซึ่งก็หมายถึงว่าตัวรถเองก็จะเตี้ยลงไปสิบมิลแต่ว่าการใช้งานหมายถึงว่าเวลาวิ่งหรืออะไรเนี่ยรถมันก็จะย้วย คือมันมันมันนุ่มเกินไป
อืม
มันก็เกิดการย้วยการยิงลูกเหล็กไปบนหน้าแหนบ
อืม
เพื่อทำการเปิดผิว ให้ตัวแหนบเนี่ยมันสามารถรับน้ำหนักได้
อืม
เวลาตอนที่มันโค้งอยู่เวลามันรับน้ำหนักปุ๊บ มันจะไม่ไม่หักไม่ไม่เปิดผิวเพื่อไม่ให้มันปริแตกอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
แต่ว่าด้านนั้นอ่ะ เราถูกกลับมันไปอยู่ข้างล่าง
อ่า
ซึ่งจะเอาด้าน ที่ไม่ได้ผ่าน process ขึ้นมาแทนซึ่งการใช้งานมันก็อาจจะด้อยกว่ากันสมมติว่าแหนบตัวเนี้ยมันอาจจะวิ่งได้สักห้าปีสมมติเราไปกลับด้านปุ๊บมันอาจจะเหลือแค่ปีสองปีมันอาจจะหัก
อืมอ่า
หรือมันอาจจะล้าไปอะไรเงี้ย
อ๋อ
เนื่องจากว่ามันไม่ครบกระบวนการของมัน